สวัสดีค่ะจังค่ะ
สวัสดีครับทากะครับ Omiyage JAPAN
วันนี้นะคะเรามาส่งอาหารกันเหมือนเช่นเคยนะคะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะ วันนี้นะเอกับทากาอยากจะตั้งใจทำนะคะ จนได้เงินเยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำไหวเลย เพราะว่าวันเสาร์นี้นะคะ พวกเราสองคนมี plan ที่จะไปเที่ยวไปดูดอกไม้ไฟในรอบแบบ 3-4 ปีเลยค่ะ
อืม
เนาะทากาตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
อืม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 
แล้วก็จะเป็นการดูดอกไม้ไฟครั้งแรกของนัตโตจังด้วย
信号で三条通りを右方向、その
ฉะนั้นนะคะเราต้องรีบทำเงินเยอะๆค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีตังค์ไปเที่ยวนะคะ เราจะไปดูดอกไม้ไฟที่ไหนนะทากา
ดอกไม้ไฟเกียวตังโกครับ
เนาะ
เกียวตังโกก็คือภาคเหนือของจังหวัดเกียวโต
ตื่นเต้น
ติดทะเลนะ
เหรอ
จริงด้วย
เราจะไปทำอะไรบ้างเราจะไปกินอาหารทะเล
อาหารทะเลริมถนนดอกไม้ไฟเทศกาลเล่นทะเลนะโตจังเล่นทะเล
โอเคเราอยากทำเงินเท่าไหร่วันนี้ทากาคิดว่าทากาจะเราจะทำได้เงินเท่าไหร่วันนี้
วันนี้เหรอวันนี้ถ้ากาทำประมาณ12ชั่วโมงได้พยายามที่สุด20,000 เยนครับ
สู้ๆโอเค
20,000
กัมบาเร เย้ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราได้ออเดอร์แล้วนะคะ เป็นของเดไมกังเป็นร้านโอโชตอนนี้อีก 100 เมตรเราจะถึงแล้ว เดี๋ยวขอตัวเข้าไปรับ
この先、踏切です。
เกี๊ยวซ่าก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าออเดอร์นี้ได้เงินเท่าไหร่ค่ะ
注意してください。
ก็ออเดอร์นี้นะคะใช้แค่1กิโลครึ่งเราก็จะถึงแล้ว 5 นาที แล้วก็อากาศวันนี้นะคะ อุณหภูมิ 32 องศา เขาบอกว่า feel like 37 นะคะ ช่วงนี้ญี่ปุ่นก็ อากาศร้อนขึ้นเรื่อยๆเลย แล้วก็เดือนสิงหาคมจะเป็นหน้าร้อนที่
500 メートル先。
ร้อนที่สุดค่ะ วันนี้ทำไมดูหล่อๆจัง
เอ๊ะ
ทำไมดูหล่อๆวันนี้ แปลกๆ
ปุ่มเมื่อกี้
<laughs> เพิ่งตัดผม
ตัดผม
ค่าตัดผมเท่าไหร่ทากะที่ญี่ปุ่น
ที่ญี่ปุ่นนะ1,100ที่ทากาตัดนะ
อ๋อ
1,100ประมาณ300ไม่ถึง300
แต่ว่าร้านทากะนี้เป็นร้านที่แบบราคาถูก
อืม
ที่สุดมันไม่ใช่ร้านเสริมสวยอะเนาะทากะเนาะ
อืม ใช่
ตอนนี้นะคะเราได้ออเดอร์ที่2เรียบร้อยแล้วค่ะในเวลาติดๆกันเลย จริงๆตอนที่ระหว่างรอออเดอร์ที่2อ่ะทุกคนคือ Uber ก็เรียกใช่ไหมคะแล้ว 13 กิโลให้ 900 เยน รู้สึกว่าโอ๊ย 900 เยนเงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ 13 กิโลคิดคิดรับไม่รับอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็ตกลง เดไมกังเรียกค่ะ ให้ 700 เยนแต่แค่ 2 กิโล
ว้า
คือเดไมกังอะดีมากทุกคนคือ 2 กิโลได้ 700 กับ 13 กิโล 900 อ่ะ คือตัดสินใจถูกที่ว่าเมื่อกี้ไม่รับ แล้วก็มันไปในเมืองไปคาราซุมะซึ่งรถติด แล้วก็มันเป็นร้านที่อยู่ในห้างอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้เพิ่งเที่ยงค่ะ เรายังมีเวลาอีกทั้งวัน
このまま信号を通過、その後次で左方向。
โชคดีมากๆที่เราได้ออเดอร์ที่2แล้ว แล้วก็ตอนนี้ถึงแล้วด้วยใกล้ๆบ้านเมื่อกี้เลย โชคดีมากๆเลยค่ะ 700 เยนได้อีกแล้ว ถึงแล้ว ส โต
信号で左方向、その後左方向。
เอจัง
ให้
和食砂糖ร้านนี้นะที่ไทยก็มีนะ
อืม มีเหรอ
มีครับ
จริงเหรอ
อืม ทุกคนรู้จักคาโกโนะยะใช่ไหม
อ่า
แบบประมาณคาโกโนะยะ
อ่าโอโตยะ
คาโกโนะยะมีชื่อเสียงใช่ไหม โอโตยะ
เย่ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรันเดนนะคะ แล้วก็รถไฟมาพอดี วันก่อนญี่ปุ่นออกข่าวว่า คือเหมือนแบบฝนมันตกแล้วเครื่องกั้นปิดมัน error อะ
ใช่
ยังไม่กั้นปิดแต่ว่ารถไฟมาอะไรเงี้ย เกือบอุบัติเหตุที่ญี่ปุ่นนะทุกคนคือแบบฟ้าฝนมันทำให้เครื่องแบบมัน error ค่ะ
ที่จังหวัดฟุกุโอกะนะเอจัง
ฟุกุโอกะ
ฟุกุโอกะก็คือภาคใต้ใช่ไหม ช่วงนี้ภาคใต้แบบน้ำท่วม
ที่ญี่ปุ่นน้ำท่วมใช่ใช่หลายๆบ้านแบบเสียหายเยอะเลย
ใช่ฝนตกเยอะ ใช่
แล้วอากาศมันร้อนเอว่าแบบพวกเครื่องแบบนี้ที่มันโดนความร้อนเยอะๆอะเถอะค่ะมันก็เหนื่อยเนาะ
โอเคนะ
อีก 1.9 กิโลนะคะ 4 นาทีก็จะถึงบ้านลูกค้าแล้ว ใกล้มาก 700 เยน แล้วก็ต้นไม้สองข้างทางที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะคะ เรียกว่าต้น
イチョウ。
อิโจ
イチョウの木。
แล้วก็ลูกมันเรียกว่าคินนันนะคะ คินนันกินได้แต่ว่าเอว่าก็อร่อยดีนะ
めんめんだ。
แต่บางคนไม่ชอบกลิ่น ตอนฤดูใบไม้เปลี่ยนสีจะสวยมาก จะเป็นสีเหลืองทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งถนนนี้เลย เดี๋ยวไว้ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเรามากัน แดดมาแล้ว โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เอกับทักขอแวะซื้อข้าวกล่องที่นี่ก่อน นี่ดูนะทุกคนข้าวกล่อง ชื่อร้านว่าฮกกะฮกกะเทนะคะ เอว่าเอจะกินอันนี้ ข้าวเทมปุระ 620 อาหารก็จะราคาประมาณนี้ค่ะ600 600 กว่า
じゃあฝนตกนะ
ฝนจะตกใช่ใช่
じゃあみーさんだ。はい、何があるの？
เปิดออเดอร์ไว้ด้วยนี่น่าอร่อยมากค่ะ
鶏飯。あるある、あるある。
490 ฝนตกแล้วฝนลงเม็ดแล้วค่ะ
おだよ。
อันนี้ก็น่าอร่อย เดี๋ยวฝนจะตก
อันนี้ก็ตอนนี้อร่อยครับผม
หรอ แต่อันนี้อันเมนูใหม่อาตาราชีก็เลย
อาหารทะเลอาหารทะเล
อันนี้นะไอ้จางอันนี้ค่ะ
โอเคโอเค
โอเคปะ
海鮮おろし天丼。
ไม่ใช่ทุกคนแล้วก็อยู่ดีๆ ฝนจะตกแต่พยากรณ์อากาศบอกว่าประมาณ 70% ฝนจะตกก็เลยอาจจะมีออเดอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อข้าวติดรถไว้แล้วก็เดี๋ยวไปส่งอาหารกันต่อ
すみません。すみません、海鮮おろし天丼と、あと、ネギ塩豚カルビ弁当。はい、それでお願いします。
では、1210円になります。少しお時間かかります。
あ、わかりました。
ได้ยินเสียงร้านมีออเดอร์นะคะ ออเดอร์เข้า เดี๋ยวเราจะเปิดที่นี่ด้วย
แต่ต้องรอนิดหน่อยก็เลยถ้าเข้ามา
ใช่ใช่ใช่ ใครเสร็จก่อนกันไม่รู้
ไม่ใช่เมื่อกี้ร้านนี้เรียกใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าเข้ามาตลกไหม
ใช่เมื่อกี้เนี่ยที่เขาจดอะค่ะ คือมีออนไลน์สั่งก็คือสั่ง <laughs>
น่าจะเข้ามา เอ๊ะจังรู้ไหม
อืม
ตรงประมาณเข้าปีที่แล้วถ้ากากำลังแต่งงานกับเอจัง
อ่า
สะสมเงินราคางานแต่งงานนะ
<laughs>
ทำที่นี่ร้านนี้ไม่ใช่ร้านนี้ชื่อเมืองครับ
อ่า
ชื่อฮกกะฮกกะเตรังโอเบนโตใช่ไหม
อ่า
ส่งอาหารมอเตอร์ไซค์
สำหรับเก็บเงินแต่งงาน
ใช่ใช่
นานไหมคะ
นางครับ
เฮ้ยน่ารักอะตอนนั้นยังไม่มีพวกส่งอาหารแบบนี้เนาะ Uber เดไมกัง
ไม่มียังไม่มี
อ๋อก็เลยทำเป็นพาร์ทไทม์เขาให้เป็นยังไงชั่วโมงเหรอ
ถ้าจำเป็นนะ ชั่วโมงละแค่ไม่ถึง200 บาท
หรอ
อืมถูกถูก
เพื่อสำหรับสินสอดแต่งงานเหรอโห
すいません、ありがとうございます。
ありがとう
อืม
いつもありがとうございます
ใช่ หิวหิว
หิวแต่รอเขาทอดนะเขาทำใหม่ๆทุกกล่องเลยค่ะ
ใช่ไหม เมื่อกี้นะเรียก ร้านกาแฟที่อาราชิยามะ เพกิโล700เยน
อ๋อ
แต่น่าจะให้อยู่พอใช้เวลา
อ่า อาหารตัวเองได้แล้วจัง
すいません、天丼とネギ塩
はい
はい。
お待たせしました。
ありがとうございますขอบคุณค่ะ
ありがとうございます。
นี่ ไม่ใช่อดได้ของร้านนี้จังค่ะ อดได้ของร้านนี้
อะไร โอเค
โอเคนะคะทุกคนเราได้อาหารของเราวันนี้แล้ว อาหารเอหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเอจะกินในรถระหว่างรอนะก็จะเป็นพวกเทมปุระรวมๆนะคะแล้วก็ของทักอาจจะเป็นอันนี้น่ากินมาก
กับหมูนะไอ้จัง
ให้
うまそう。やってやって。
จะได้ร้อนๆกินร้อนๆ เขาไม่ทอดอร่อยมากปลา
<laughs>
600คุ้มมากอ่ะ
เข้าไปพักบอกว่าอร่อยแล้ว
อร่อยจริงมันไม่อมน้ำมันเลยค่ะ
ほんまめっちゃいいな、よかったな。
ให้ นี่เราขับมาที่อาราเชียมานะคะเพราะว่าร้านอยู่แถวๆที่นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ วันนี้นะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ สำหรับเอถือว่าน้อยนะเพราะว่าปกติมันจะเยอะนักท่องเที่ยวจะเยอะกว่านี้เยอะเลย
วันธรรมดานะ
ในคลิปมืดมากเลยอะฝนจะตก
อืมจะตกจะตก
แต่ว่าภูเขาเขียวสวยมาก
อืม
อ๋อตรงมันไปเยอะอยู่ตรงนู้นนะอาราบิก้า
อาราบิกายูทาโร่ใช่
นี่นะคะคนก็ ไม่เยอะไม่น้อยแต่ว่าใบไม้เปลี่ยนสีเอรับรองว่าแบบ คนเยอะแน่เลยแล้วก็เรือพายตรงนู้นคนน้อย โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรับอาหารแล้วก็ไปส่งอาหารกันค่ะ
เอจังมากีเทมปุระเทมปุระอยู่ข้าวน้อยใช่ไหมดูอันนี้ข้าวอยู่กับข้าวน้อย
ของเอข้าวน้อย
ผัดหมูบาง จิกวาโทดีใจ ไก่ทอดกรุณหนึ่ง
เท่าไหร่นะของทักอะ
ไม่รู้ 600ไม่รู้ราคาคิด600โอเคนะ
600กันนะ เออ
いただきますโอ
ข้าวเย้อะ
ยข้าวเยอะキムチと一緒に
ออเดอร์เมื่อกี้ได้เท่าไหร่คะ
ได้646นะ
โอเค
ใช้เวลา30いただきます
はい
อืม
โอเค
อืม รสชาติดีอะจัง
อืม
อันนี้นะ ผัดหมูกรัว
ผัดหมูเกลือ
อืมうわこれめっちゃいいでลองกินちくわうんกรอบกรอบ เอ้ยจังこれรสชาติおいしい
แต่ว่าอาหารเย็นมีแล้วนะวันนี้ค่ะ
อืม
อะไรรู้ไหม
ต้มแซ่บ
ชอบไหมคะ
ชอบต้มแซ่บนะถ้ากะเกียงคอมมูนิตี้เมื่อวานใช่ไหม
อืม
มันอร่อยจริงนะ อยากกินทุกวัน
เหรอ
めっちゃ美味しかった
เอออาริกาโต
うんうんうん
แล้วอันเนี้ยอร่อยไหมตกลงอร่อย
うん。まあこれも美味しいな。อร่อย
วันนี้เราเอา น้ำมานะถ้าเขาเอาอะไรนะ ชา
ชาธรรมดาこれ。
โอเคอันนี้
うわ、
เย็น
ครับครับ
ใส่น้ำแข็งมา
อืมอืม
เมนูต่อไปได้แล้วนะคะอยู่ในห้างอีออน เมนูนี้เรารับเพราะว่าคือวันนี้มันเป็นวันพุธแล้วก็เป็นเวลากลางวันบ่าย 2 โมงฉะนั้นคนก็ไม่ได้จะเยอะมากถึงขนาดแบบรอไม่ได้นะคะแล้วก็เป็นของเดไมกังได้เงิน600เยนเราก็เลยรับนะคะแล้วเราจะขึ้นไปรับพาสต้าที่ข้างบนนะชั้น3ค่ะ เดี๋ยวจอดรถที่จอดรถแล้วก็รีบวิ่งขึ้นไป ที่จอดรถของอีออนนะคะก็จะเป็น วันธรรมดา3 ชั่วโมงฟรีนะคะ ลองวนดู ไม่มี <laughs> ไปค่ะ นี่ร้านเค้กที่เราชอบอะค่ะ เดี๋ยวขอดูก่อน มีค่ะ
มี
ใช่
ที่ตาไก่
<laughs> ที่ทากายากินใช่ใช่เดี๋ยววันหลังมาซื้อ
ดูที่ อีเกียสิบบาท
<laughs> ปะ เอ๊ะ
อธิบายอันนี้ดีกว่า
ระวังนะ ช่วงนี้ที่ไทยมีข่าวก็เลยแบบ ต้องระวังมากขึ้น นี่ค่ะ ถึงแล้ว เป็นสปาเกตตี้2กล่องนะคะ จากที่อีออนนี้นะ ไปส่ง 7 นาทีค่ะ ได้ 600 เยนง่ายมาก เราได้เมนูร้านต่อไปแล้วนะคะ เป็นร้านกาแฟเล็กๆที่อยู่ในซอยหมู่บ้านนะคะ ทุกคน ถ้ากับบอกว่าเป็นร้านกาแฟของแบบร้านเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยนะ
目的地は右側コーヒー専門店トゥールビヨン。
นี่ถึงแล้วค่ะ ร้านเล็กๆนี้
到着しました。
อู้มีข้าวแกงกะหรี่น่ากินมาก ได้ออเดอร์ต่อไปแล้วนะคะ เป็นข้าวมันไก่แถวแถวไซอินนะทุกคน แล้วก็ส่งใกล้มากๆเลยค่ะ ได้เงิน 500 เยน อยากจะบอกว่าตอนนี้คือฝนจะตกแบบฝนจะตกจริงๆนะ แล้วเมื่อกี้แบบฟ้าร้องด้วยค่ะ คิดว่าออเดอร์อาจจะพอมีขึ้นบ้างนะ ตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆบ้านคุณย่าทากะเลย
左方向、その後、目的地は左側。
เอจังรู้สึกตลกไหม จากร้านคาราโอเกะ สั่ง
ไกลมากจริง แต่บางคนอะเนาะเผื่อบางทีฝนตกหรืออะไรเงี้ยก็ไม่อยากออกไปซื้ออะค่ะ
อืม
สั่งเอายอมจ่ายค่าส่งน่าจะแบบสะดวกกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
ก็เลยมีบริการส่งอาหารแบบนี้ไงค่ะ
เนาะ
เนาะ
สะดวก
แล้วก็ถนนในหมู่บ้านแบบนี้ก็มันจะเบรกเยอะหน่อยเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรคะแยกเยอะ
เอจังซอยบ้านคุณย่าตะกะ
ใกล้บ้านคุณยายอยากจะแวะไปจังทุกคนตอนนี้บ่าย 3:30นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าฝนตกหนักเรียบร้อยแล้วดู ตกแบบแรงมาก
うわーงานที่ไตนะ
ใช่ 3:37นะคะ ฝนตกหนักมาก ตอนนี้แล้วเรากำลังได้ออเดอร์เป็นลอตเตอรี่ที่โอมิยะนะคะ แต่คิดว่าหลังจากนี้พวกเราจะมีออเดอร์เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป Uber จะมีโปรโมชั่นด้วยเพิ่มครั้งละ 300 เยนนะคะทุกคนบวก เยอะแยะเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำต่อไปเรื่อยๆ
อืม
ยังไงนะโตจังก็ยังเดินเล่นไม่ได้นะคะ ฝนตกหนัก แต่ตอนนี้พวกเรากำลังจะ ไปรับอาหารนะคะ ฝนตกเรียบร้อย ให้ดูเสียงฝนด้วย ตกแบบตกแรง อย่างเงี้ยที่ญี่ปุ่นเรียกตกหนักนะ เพราะว่าปกติญี่ปุ่นจะตกแบบฝอยๆใช่ป่ะท่า
ใช่ครับ
อันนี้คือเรียกตกแรงเนาะ
ตกแรง
เสียงดังเลย
ใช่
แล้วก็เราเปลี่ยนเป็น Uber รถยนต์อ่ะ ก็ไม่เปียก
ไม่เปลี่ยน
ถ้าใครทำอาหารก็ต้องอาจจะแบบว่าลำบากนิดนึงนะคะ
ใช่
เพราะว่าฝนมันตกแรงมาก
แต่แรงเกินไปนะ
แรงมากอันนี้แรงมาก
เสียได้ที่สุดว่าตอนนี้รับออเดอร์300เยนอยู่
<laughs> แล้วรถติดด้วย
เสียได้จ้ะ ถ้าตอนนี้ไม่มีออเดอร์ก็น่าจะเข้ามา1,500
เนาะ
เมื่อกี้รับไปเร็ว
แล้วรถติดด้วยเสียเวลานิดนึง ฟ้าแลบด้วย นี่ร้านอยู่ข้างหน้าเองนะไปไม่ได้ไม่ได้
เอจังข้างหน้าจอรถพับปะโกรุยคันนี้
อ๋อทำให้คนอื่นช้าใช่ไหมคะ
ใช่
เนี่ยตกแรงมากเลยทุกคน ปั๊บปั๊บเร็วดีกว่าค่ะ
นะอันนี้
รับอาของ ตอนนี้เราอยู่ที่โอมิยะนะคะฝนตกหนัก แต่น่าจะไม่ใช่ว่าตกเยอะมากอะ
อืม いらんいらんいらんね
เรียกแต่บางอันมันไม่คุ้มไกลเราก็ไม่ได้รับนะ
ไม่หลับนะ เอจังเราต้องรีบป่านนี้ส่งเสร็จเอจังต่อไปจะเข้ามาเลยแพง
ได้ราคาแพง นี่ค่ะลอตเตอเรียอยู่ตรงนี้ แถวบ้านเอที่สุดก็คือร้านนี้ ลอตเตเรียว่าแล้วก็อยากกินออเดอร์ต่อไปได้แล้วนะคะเป็นแมคโดนัลล์ข้างหน้านี้ค่ะตรงนี้
มายากรับฝนตก
แล้วก็ฝนตกหนักตอนนี้ฟ้าร้องฟ้าร้องฟ้าแลบนะคะฟ้าทั้งฟ้าร้องฟ้าแลบ
ราคาธรรมดาจัง ทำไม
แล้วก็เข้ามาในเมืองนิดนึงนะรถติด ตกแรง
うわやば
น่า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 
ไคลง
ค่ะ นี่ค่ะแม็กนี้ พอรับแม็กมาปุ๊บนะคะฝนก็หยุดเลย ฟ้าก็หยุดร้องแล้วนะคะ เรามาแถวแถวสถานีเกียวโต เอว่าหลายๆคนถ้าใครมาเกียวโตก็คือมาแถวนี้อยู่แล้วนะคะ ออเดอร์นี้ว่าเป็นโรงแรมนะคะเราจะไปส่งที่โรงแรม เกียวโตทาวเวอร์ซิ เกียวโตทาวเวอร์ซิ
โอ้ใหญ่มาก
<laughs> แต่ฟ้าก็ยังมืดอยู่นะคะ
อืม
คนเยอะอยู่
เหมือนโตเกียวไหม
ฮะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนคนละทรง
เล็ก
เล็ก
อืม
ตอนนี้4 โมงเย็นได้เงินประมาณเท่าไหร่แล้วเธออะ4,600
อืม
โอเคนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวกลางคืนมีโปรโมชั่นอีกมีโปรโมชั่นแบบหลายๆบาท
ไทย
โอเค ออเดอร์ต่อไปได้แล้วนะคะ เป็น Starbucks ที่ข้างล่างเกียวโตทาวเวอร์นะคะ ถึงแล้ว
ที่ทุกคนรู้
เกตทัวร์นะคะ ก็คือที่นี่
จดได้ไหม
Starbucks ข้างโน้นนะนะคะนี่ Starbucks อยู่ที่นี่
そこかな。
โคโค่กันนะ
あ、ここか。
โคโค่โคโค่อ๋อหน้าโยโดบาชิ
うん。
โอเคตอนนี้นะคะเราได้ออเดอร์ต่อไปแล้วเราอยู่ที่เทรามาจินะคะ ในเมืองเกียวโต เรารับเป็นมอสเบอร์เกอร์เมื่อกี้เดินไปรับตรงนี้มาแล้วเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้อยากจะให้ทุกคนดูถนนในเมืองเกียวโตนะคะ ต้อนรับเทศกาลกิยงในเดือนกรกฎาคมนี้นะ
โอ้
หน้าร้อนนะพอพูดถึงกิยองก็คือแบบเขาเรียกว่าไงอะคะสัญลักษณ์ของหน้าร้อน
ใช่
ใช่
祇園祭りเทศกาล祇園
ว้าวเริ่มมีแดดนิดหน่อย
อืม
นี่คนเยอะ เมื่อกี้ตกแบบกระหน่ำเลยตอนนี้ฝนโอเคแล้ว
โอเคแล้วโอดานี้1,300เยนจ้ะ
ใช่ใช่
ว้าวเลย
มอสเบอร์เกอร์นี้ 1,300 เยนนะคะ คือแบบแพงมาก
500メートル先。
ว้าวเลย
อันนี้ก็ถนนยาสกะนะคะข้างหน้ายาสกะชาย คนเยอะ มันจะมีร้านน้ำแข็งใสที่เราชอบกินนะทำ
อ่าใช่เลยน้ำแข็งใสอร่อย
ชาเขียวอ๋อนี่ไงร้านเนี้ย
อืม
ชื่อร้านจำไม่ได้ อันนี้กิยอง แยกกิยอง
ก็รถไม่มีจ้ะ
เนาะเออ ตรงนี้ไม่มีรถเลย
นะแถวๆนี้ก็มีโรงแรมที่พักมีอยู่นะ
ระวังนะ ใช่
นี่
ยาสกะชา
信号で国道143号を右方向。
หลังจากส่งมอสเบอร์เกอร์เสร็จนะคะ เราวนกลับมาที่เกียวโตทาวเวอร์อีก ตอนนี้เรากำลังจะไปรับไอติมนะคะ 31 นะทุกคน ร้านก็จะอยู่เลยสตาร์บัคแยกเมื่อกี้ไปอีกนิดนึงนะคะ กลับเข้ามาในเมืองอีก แต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งก็คืออะไรคะไปส่งไซอินบ้านเรา
ใช่โซนบ้านเรา
ก็เลยรับนะคะ
ใช่ครับ
หลังจากส่งออเดอร์นี้ก็คือจะกลับบ้านด้วยไปทำกับข้าว แล้วก็ดูแลนัตโตจังก่อน ส่วนทากะน่าจะออกไปส่งอาหารต่อ แล้วเออยู่บ้านทำกับข้าวแล้วก็ดูแลนัตโตจังนะคะ แล้วเดี๋ยวเอออกไปอีกตอนกลางคืนด้วยนะ โอเคไหม
ครับ
รับอาหารที่นี่ค่ะ ยี่วนมาที่นี่อีก ตอนนี้นะเอกลับมาดูแลนัตโตจังก่อนสัก2 ชั่วโมงนะคะ เอจะต้องแบบเดินเล่นนัตโต1 ถึง 2 ชั่วโมงก่อน ส่วนทากะตอนนี้มีโปรโมชั่นของ Uber นะคะ เขาก็เลยขอไปก่อนเลยไม่ต้องรอกันนะ ก็หวังว่าทากะจะขับรถปลอดภัยแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนดึกๆค่ะ 2 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่านัตโตจังเนี่ยเขาจะเดินเล่นครั้งหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เนี่ยเขาจะแบบปวดฉี่อะไรเงี้ย เข้าห้องน้ำ <laughs> น่ารักจัง ฝนหยุดตกแล้วด้วยก็เลยแบบเดินได้ค่ะ เหมือนตรงนี้น่าจะทำเป็นแบบสร้างบ้านนะคะ สร้างบ้านอีกได้อีกหมู่บ้านหนึ่งเลย ช่วงนี้แถวนี้หมู่บ้านขึ้นใหม่ๆเยอะ เขาเพิ่งถมดิน อาจารย์ไม่เอาลูกปะค่ะ เดินไป โอเคนะคะ ตอนนี้เอกลับมารอบกลางคืนกับทากาเรียบร้อยแล้ว สองทุ่มครึ่งนะทุกคน ตอนนี้เราได้ออเดอร์เป็นแมคโดนัลล์และก็ทากาทำงานได้ตอนนี้ประมาณ 12,000 เยนแล้วนะคะ เย้ดีมาก ตอนนี้ไปส่งแมคโดนัลล์กันค่ะ มืดแล้ว
1.1km 先、
เย่
丸太町通りを左。
はい、ただいまกลับมาบ้านแล้วครับ
เย
อืม
่
วันนี้นะ ได้เดไมกัน6,912
ใช่
แล้วก็อูบา6,041เท่ากับ12,953
เย
ก็คือ13,000นะ
้ เก่งมาก
แล้วตอนนี้กลับบ้านเอจันทำให้ต้มเซฟวันที่สองนะถ้ากติดกัน
ไม่มีพริกจังต้มแซ่บอะไรไม่มีพริก
สีแบบจืดใช่ไหมสีอ่อนใช่ไหม
<laughs>
ไม่ถ้ากะชอบถ้ากะกินเผ็ดไม่ก่อยนะ
เออ กินเผ็ดไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะให้โดโซ
อืม いただきます。
อืม
กินซุปก่อนนะ
วันที่สอง
วันที่สองนะอร่อยกว่าหรือเปล่า
เมื่อวานกินแล้ว คือเมื่อวานทำเผื่อเยอะค่ะ ทำเผื่อสำหรับกิน2 วัน เพราะว่ารู้ว่าทากาชอบก็เลย
納豆あかん、待ってくれ。ちょっと待って。いただきます。
นะจัง พี่ๆคิดถึงหนูอ่ะหืมนะจัง
ไอ้จัง
โด
เผ็ดกว่าเมื่อวานนะ
เหรอ
อร่อยครับ
เผ็ด เผ็ดกว่าเมื่อวานไหนดู ใส่พริกป่นเห็นไหมนิดนึง ใส่พริกป่นนิดนึง แต่ว่าอร่อยไหม
ไอ้จังอร่อยเหมือนกันครับ
อืม โอเค
ต้องกินกับข้าว
อืม
เข้าใจไหม
เออเออ
มาเจอเลย見てやดูนั่นと
อร่อย
最高トッピアある。
เออไอบีบมะนาวครึ่งลูกเนี่ย เปรี้ยวๆ รากบัวค่ะ รากบัว วุ้นเส้นรากบัว
อืมพอดีนะ
ซื้อนะ ไม่ได้ทำ <laughs> โอเคนะคะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปของเราอีกนะอีกไม่กี่วันเดี๋ยวพวกเราจะไปเที่ยวชมดอกไม้ไฟเทศกาลสำคัญในช่วงฤดูร้อนของญี่ปุ่นยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ
อืม
ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เอ๊ะจะ見てな見てな。
คิดว่ากลัว
เอ๊ะ